สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ผู้บุตรคอมสไลด์ไปได้บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Projector จิ๋วกับตัวนี้นะครับ นี่มันเป็น Projector ที่เรียกได้ว่ามีการขยายภาพได้ถึง หนึ่งร้อย นิ้ว และก็มีความน่าสนใจไม่น้อยนะครับ กับ Wanbo T ทู Max New นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวกันมานะครับ มันจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิว แล้วก็ดูกันไปเลยครับสำหรับ Projector ตัวนี้ สำหรับในกล่องของตัว Wanbo T ทู Max New นะครับ ก็จะมี หนึ่ง นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับสำหรับในการใช้แปะ แล้วก็ที่ สอง เป็นคู่มือนะครับ อันที่ สาม นะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ เป็นปลั๊กพร้อมกับสายไฟ อันนี้ผมได้ถอดออกมาแล้วก็ set up นะครับทำให้ในส่วนนี้อาจจะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงดีมาก แล้วก็จะเป็นส่วนนี้ครับ จะเป็นรีโมทคอนโทรลซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะออกมานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้รีโมทคอนโทรลในการสั่งงานได้ทันทีนะครับ โดยตัวนี้จะเป็นถ่านนะครับ นี่เราสามารถหาถ่านตัว สาม เอ มาใส่ได้นะครับ ซึ่งในกล่องนั้นไม่ได้ให้มานะครับ เราสามารถซื้อจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ใส่ได้เลยนะครับ หรือร้านสะดวกซื้อทั่วไป รู้สึกมีความคล้ายๆกับของ Apple อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ และนี่ครับก็คือภายในกล่องทั้งหมดของตัว Wanbo T ทู Max New นะครับ สำหรับตัว Projector ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบเล็กๆ น่ารักปุ๊กปิ๊กนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ โดยตัว จอข้างในนะครับ จะมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ หรือว่าประมาณช่วง Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ยังมีลำโพงนะครับ ติดตั้งทางข้างล่างนี้ ด้านข้างทั้งสองฝั่ง ไม่มีอะไร ด้านบนเป็นปุ่ม power นะครับสำหรับสั่งใช้งาน ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะสามารถรองรับทั้ง HDMI นะครับ ยู เอส บี แล้วก็มี ดี ซี ก็คือปลั๊กนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบหูฟังได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าในแพ็กเกจที่คุณซื้อมาปุ๊บ คุณจะได้ก็คือมีตัวขาตั้งกล้องด้วยนะครับ สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปเสียบกับขาตั้งกล้องนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ใช้งานกันดีกว่า สำหรับในการใช้งานนะครับ ตัว Projector ตัวนี้เราสามารถกดปุ่มแบบนี้ได้เลยนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอนะครับ โดยหน้าจอเราจะต้องวางในระดับที่มันสามารถที่จะคำนวณได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถถอยได้มากกว่านี้นะครับ แต่วันนี้เราให้คุณดูเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของมันกันดีกว่านะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ก่อนอื่นมันจะมีการวัดนะครับ เรื่องของระบบโฟกัสว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะครับ เราสามารถที่จะวัดได้โดยที่เราให้มันตั้งอัตโนมัติได้เช่นเดียวกัน ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นระบบปฏิบัติการนะครับ เราสามารถที่ใช้ตัว Android ได้นะครับ โดยสามารถที่จะสั่งการกดผ่านตรงนี้นะครับ แล้วดูฟังก์ชันต่างๆ มันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง นะครับ ดู YouTube ได้ ดู Netflix ได้ ฟังเพลง Spotify ได้นะครับ แล้วก็มี Prime มี Disney Plus นะครับ แล้วมี Chrome ด้วยเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งแอปพลิเคชันนะครับ นี่ก็คือเหมือนกับ Projector ตัวนี้คือไม่ได้เป็นแค่ Projector อย่างเดียว อาจจะเป็นถึงขั้นตัวกล่องของตัว Playbox อะไรต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังมีวิดีโอนะครับ เนี่ยสามารถที่จะดูวิดีโอต่างๆได้แบบนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์ของมัน แล้วก็ Music Streaming อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะทำได้ พร้อมกับการ setting ของตัวเครื่อง มันสามารถ setting เลยได้บ้างหนึ่งเครือข่ายนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะตั้งค่าเครือข่ายนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะ add ได้เลยนะครับ โดยที่อันนี้ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ มันจะเห็นตัว Wi-Fi เฉพาะคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ อันนี้ถือว่าอาอาจจะได้ไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อเข้า Wi-Fi ก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว Projector นะครับ สามารถที่จะตั้งค่า Projector ได้นะครับ ว่าจะให้มีการซูม มีการปรับเรื่องของระบบโฟกัสไหมอะไรเงี้ย สามารถที่จะตั้งค่าได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Input Source นะครับ ดูว่าเราต่อ Input อะไรนะครับ มี File Center ด้วยนะครับ ก็คือตัว Media Center นี้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ผ่านตัวของ ยู เอส บี นะครับ เนี่ยสามารถที่จะดูนะครับ แล้วก็สามารถดูจาก เอส ดี card ของตัวเครื่องได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องของซอฟต์แวร์อัปเดต ต่อเชื่อมผ่านบลูทูธได้นะครับ อันนี้ก็คือตัวของ power นะครับ เป็น boost source นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เนี่ยสามารถ accessory add อย่างอื่นเข้าไปได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่า language นะครับ ก็คือภาษา รองรับภาษาอะไรบ้างมาดูกันนะฮะ นี่มีภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็ option นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าทั้งเครือข่ายเวลานะครับอลองเข้าไปที่เวลาก่อนนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวของเครือข่ายได้ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าเวลานะครับ อ่ะเราตั้งให้มันถูกต้องตามประเทศไทยนะครับ คือบวกเจ็ด Bangkok นี่นะครับ แล้วก็สามารถตั้ง format เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ Common ก็คือการตั้งค่าทั่วไปนะครับ เนี่ยก็คือเป็นการรวบรวมว่าเราตั้งค่าอะไรได้บ้าง คีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นของอ่า Android นะฮะ ยังไม่ใช่ตัวของ Gboard นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตัดการตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้อ่าที่เป็นคีย์บอร์ดตัวนี้อ่าเราสามารถที่จะ add ภาษาเพิ่มได้ไหม นี่เราสามารถที่ดูนี้นะครับ แล้วเราก็กดเลือกไป เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ อาจจะไกลสักหน่อยนะครับ เพราะตัว T แต่โดยปกติคีย์บอร์ดแบบนี้จะมีภาษาไทยมาให้ นี่เจอแล้ว นี่ครับภาษาไทยปึ๊บเปิด ท่านี้ก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ แถมพูดภาษาไทยได้ด้วยอะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับอ่าเรามาดูว่าเฟิร์มแวร์อัปเดตตอนนี้เป็นยังไง แล้วอย่าลืมว่ามันมีตัวของ Clear Memory นะครับ นี่ก็เช็คว่า เอ้ย ตอนนี้เฟิร์มแวร์เป็นรุ่นนี้นะครับ นี่มีเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ก็กดอัปเกรดได้นะครับ พอกดอัปเดตมันก็จะมีการ restart ออกไปนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้ตัวน้องเขา restart นะครับ เดี๋ยวเรามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการลองดู YouTube นะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วก็ถ้าเรามีโบนัสก็คืออาจจะมีการเสียบกับ PlayStation ห้า นะครับ แล้วลองดูว่าถ้าเราเสียบแล้วเวลาเล่นเกมมันจะเป็นอย่างไรได้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันต่อครับสำหรับตัวรีโมทเองนะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆที่สามารถตั้งค่าได้นะครับ หนึ่งก็คือปุ่มปิดนะครับ ด้านซ้ายมือ ปุ่มตรงกลางนะครับ เปลี่ยนจากตัว Touchpad ให้เป็นเมาส์ ปุ่มที่สามนะครับ เป็นปุ่มนี้เวลากดนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นเมนูต่างๆนะครับ นี่เวลากดนะครับ มันอาจจะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะต้องเข้าไปในแอปก่อนนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นนี่ครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ enter นะครับ ที่สองนะครับ เป็นกลุ่มตัว setting นะครับ เวลาเรากดเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าหน้า setting ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เข้าแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะ back กลับออกมาได้นะครับ ปิดเสียงนะครับ อันนี้คือเรากดปิดเสียงปุ๊บ มันก็จะขึ้นรูปนี้มา ถ้าเรากดเปิดก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาเขาก็จะเป็นปุ่มที่เราสามารถที่จะกดตัวย้อนหน้าย้อนหลังอะไรประมาณนี้นะครับ Home นะครับ แล้วก็เพิ่มลดเสียงนะครับ โดยสามารถที่จะเพิ่มได้หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียกได้ว่าไอ้ตัวลำโพงที่อยู่ด้านหลังเนี่ย โอ้แตกแน่นอนครับ ดังนั้นเรา recommend นะครับ เช่นห้องนี้นะครับ เอาแค่ประมาณเท่านี้พอครับ สามสิบ ก็เพียงพอแล้ว ส่วนการรับชมเบื้องต้นนะครับ เราจะให้รับชมผ่าน YouTube กันก่อนดูว่าแต่ละอันที่เราจะเปิดนั้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ความเร็วเป็นอย่างไรอะสมมติว่าผมเปิดไอตัว MasterChef แล้วกันเนาะ
ช่อง เจ็ดเอช
นะครับ
ดี
มาได้แบบไกลอยู่นะ
ตอนนี้เป็น สิบสอง คนสุดท้ายเขี่ยตกอีก สอง คนฉันก็เหลือ สิบ คนแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ MasterChef ประเทศไทยค่ะ ทุกคน
หลังจากดูตัวอย่างเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเราจะต้องเอามาเสียบกับตัว HDMI นะครับ เวลาแสดงผลนั้นจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อครับ โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับตัวของ Projector รุ่นนี้นะครับก็คือ Wanbo T2 Max New นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น Projector ตัวหนึ่งที่มีความอเนกประสงค์มาก สามารถใช้งานได้ง่ายผ่านการสั่งงานรีโมทหรือว่าจะใช้งานเกี่ยวกับการเสียบ output ต่างๆ ที่เรียกว่ามาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HDMI แล้วก็เสียบ ยู เอส บี เอาหนังขึ้นไปฉายได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบลำโพงแยกออกได้ด้วยเช่นเดียวกันในตัวนี้กับราคาของมันนะครับ ที่เรียกว่าไม่แพงเลยอยู่ที่มาช่วง หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และความสว่างก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีก Projector ตัวหนึ่งที่มีขาตั้งแถมมาให้นะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกขาตั้งก็จะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่คุณสามารถแขวนเจ้าตัวนี้ก็สามารถจะแขวนได้ แล้วก็มีระบบ auto focus ทำงานได้ค่อนข้างลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับในตัวนี้ก็สั่งซื้อได้ผ่านทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่า ใครที่มองหา Projector ตัวเล็กเสียงคมๆ แล้วก็ในเรื่องของภาพต่างๆ นั้นถือว่า ไม่ควรพลาดตัวนี้อีกตัวหนึ่งใน option ของคุณนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash bigglive ครับ